สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับ <laughs> นี่ได้
เอาพอสุกได้หยังมัน ปลาดุกพี่น้อง
ปลาดุกพี่น้องย่างปลาดุกลาบ
เพิ่นนั่นเอามาขายให้เพิ่นไปตึกแหได้เฮาไปตึกแหเฮาได้อั่นเฮาบ่ได้ปลาดุกเนาะพอสุกเนาะ
แม่นได้แล้วกันได้
เฮาได้แต่ปลาอั่นขาว
ก็เลยสิย่าง
สิย่างเฮ็ดจั่งใดกินมื้อนี้
ย่างหอมหอมแบบนี้ มื้อนี้ลาบแบบย่าง
ลาบก้อยใส่อั่นบักม่วงเนาะเฮ็ดแบบผงๆไหมพอสุก
อ่า
นี่พี่น้อง ทางนี้ไปปอมกะ
สามตัวกับโลกว่า
เอา
อืมนั่นแหละ
พ่อใหญ่ ทุบข่าเฮ็ดหยังนั่น
ข้าใส่ต้ม
ใส่ต้ม
มันสิฟัก
โอ้สิอันอันสิ สิต้มหัวนำบ่ พี่น้องสิได้ฟักแล้วจ้าบัด
มาคาบไหม
คันเราบ่เสียบมันก็พลิกบ่ได้ง่ายเนาะพ่อใหญ่ เราเสียบมันก็พลิกง่าย
เมื่อไรแล้วมันฮ้อน
อืม
ฮะ
อ๋อเทิงเลียมือบัด
กินหมดก้อนแล้วสิ
<laughs>
เอาใส่ขาพร้อมเด้อครับ นี่คือคา คากับคาอยู่บ้านเฮานี่ล่ะ บ่มันคาอื่นคาไกลดอกคากับเฮาปลูกไว้เนี่ย
ขางามงามเนาะพ่อใหญ่เนาะ
งามตัว
อยู่ไกลน้ำก็ได้สาดใส่ดูนะ
อยู่กับ ดินฟ้าอากาศ
อืม
นี่
โอ้เป็นตาแซ่บเด้อพ่อใหญ่
ผักแหลกหลายก็บ่แซ่บเลย ข้าวก็มี
เราก้อยใส่บักม่วงพ่อใหญ่มื้อนี้
ลมแรงลมแรง
ก้อยใส่บักม่วง
วางสมอยู่แล้วได้ปะ
ม่วงส้ม
ใส่แล้ว
ใส่
เอาหัวใส่
บ่ใส่จั่งใด
ฟักแล้วล่ะเนาะพ่อใหญ่บัด
ลาบแห้งเลยดินี่ เพื่อนลาบแห้ง
สิก้อยให้พ่อใหญ่ ลาบพี่น้องลาบ
ก้อยปลาดุกใส่บักม่วง นี่เด้อม่วงครับพี่น้องม่วงต้นเฮานี่ล่ะ ใส่เลย เพราะว่าม่วงหนานี่มันบ่บ่รุนแรงบ่ได้ทางสุก
มันเป็นมันเป็ดบ่พ่อใหญ่
มันสิสุกแล้วเนาะ
เออนี่ล่ะแซ่บ คันดิบก็ติสม
เอา
คักโพดนะ
มาติดใกล้กับไรขากันจังเป็นหยังดอก เอา สำนีก่อนมาเที่ยวผู้กินเผ็ดบ่ได้ก็สิว่ายากอีกละ
จ้ะ
เออมาเด้อครับพี่น้องกินข้าวกินน้ำกันเด้อเฮา
มื้อนี้อากาศดีเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อากาศแรงตัวนี้
บ่ร้อน
นี่แหละเขาว่าลมแรง
ลม ลมว่อย
ลมแรงลมแรง
ๆ นี่แล้งเด้อพ่อใหญ่สิได้
คักคัก
ไถนาเรา
ที่เขาครัว ก้อยมันต้องใส่ข้าวคั่ว อืมปลาไหลหน่อยเด้อครับพี่น้อง
เยอะหน่อยก็หอม แต่บ่ใส่ก็บ่แซ่บเดะเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เฮ้ยมันก็บ่แซ่บเนาะ เพราะท่านเขาเจ้าเฮ็ดเชียงปรุงมาเฮ็ดหยัง
<laughs> แต่กี้เป็น อั่น แกงต้มส้มต้มหยังบ่ใส่ พอมาใส่แล้วแซ่บเดะพี่น้อง บ่แม่นบ่แซ่บ
ฮะ เอามันก็ใส่เลยๆครับพี่น้อง
คนก่อนพ่อใหญ่
อืมถ้าใส่เกี๊ยวน้ำดอก เออคักแล้วบาดเนี่ย โอ้ย
ผัก
เบิ่งหาผัก
นักหาผัก
พู้นยอดข่าเราก็หลาย ดอกข่า
ผักเข้าไว้อ่ะผักเข้ามันก็ผัก
พ่อใหญ่ก็ได้ เสียดาย
มันก็เหียธรรมดาละมันหลาย
อืม
เสียมเด้อสายเข้ม สายเข้มสายจางมา
หลายว่าเป็นหยัง เราแต่ว่าจาง
อืม
<laughs> เพิ่นว่า เพิ่นว่าเค็มโพดเพิ่นว่า เพิ่นว่าเค็มบ่เป็นหยังว่าแต่อย่าจางนั่นนะ <laughs> คันจางบ่เป็นตากินเลยติพ่อสุก
บ่จัก
น้ำลายไหลแล้วพ่อใหญ่
รสชาติรสหยังเนาะ
อืม ฮะ เป็นจั่งใด โอ๊ย น้ำลายแตกนำ
มันก็บ่จางแหล้ว
แซ่บพอดีเลยแม่นบ่พ่อใหญ่
มันแซ่บพอดีตัวนี้
กันนะ เพราะว่าสุกแล้วซิมนำได้อยู่
เข้มบ่ย่านได้ย่านได้จางมันเด้
อืม แซ่บบักคักเลย โอ้ อืม โอ้ นั่นพ่อใหญ่ปอมเฮ็ดแจ่ว
แก้วตาแดง อันนี้มัน ก้อยปลาดุกเด้อครับพี่น้อง
อืม ล่ะก้อยใส่ อั่น บักม่วงเนาะพ่อใหญ่เนาะ
นี่ก้อยผงเด้อนี่ แต่ว่าสุกแล้วล่ะบ่แม่นว่าก้อยดิบดอก ย่างจนสุกแล้ว
เอาลงเบิดเลยเด้อพ่อใหญ่ เดี๋ยวเด้อ เอามาทางนี้ เอาเท โอ้ได้กินแล้วล่ะจ้าพี่น้อง
โอ้มาเด้อครับพี่น้องบ้านนี้ปาด
ก้อยปลาดุกมื้อนี้เรามีผักหลายอย่างอยู่พี่น้อง
ก้อยปลาลูกขาบไหมมันปาดผักที่สวนของตัวคักๆตัวนี้
จ้า
นะกินผักติ้วปลาสุกกันนะ
เฮ้ย
ติ้วนี่
ทั้งผักติ๋วทั้งยอดดอกข่า
แต่คือ แต่แต่แต่นี่คนสิบ่ใครกินสดนี่เด้
บัว จะสุบ
ไม่ใช่จะเอากับแก๊สเข้ามานี่ถ้าต้มใส่นั่นต้มใส่นี่นะ
อืม
ถึงก็ผักติ้วใส่ปะนี่
แม่น เออๆๆๆมดแดงไต่ตา
แม่นไม่ดอก
มาเด้อครับทุกคนเด้อมื้อนี้ยัดกันมาเด้อเพื่อนเด้อ แน่นกันมาโทนกันมาเอ็มกันมาเด้อ
มันบอกเด็กยังไงพอเอาน้ำยาก่อน
กินน้ำกัน แม่อ้วนแม่พรทั้งหมดนั่นล่ะเพื่อนเบิดทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะ
น้ำหวาน
แรงครับแรงบัดนี้ แรงคักคักบัดเอ้า
เห็นง่ายบ่บุฝนจุ
<laughs> กันในแรงแรงมันใหญ่เด้อนี่บ้านเรามันจะเป็นไหนดิ
เห็นง่ายบ่ผู้พะนะเพิ่นสุว่า
<coughs> บ่มันสิปูนนี่เดียนแปดมาบ่
เจ้าพระเอกปอมว่าแปดสองหนแม่นรึบ่แม่นซั้นเดะ
ยินคนบอกกันอยู่ดิ
เบิ่งในบัตรที่นี่ตัวพอ
เออ
ผักหลายอย่างอยู่เด้อ นะ
อืม
เบิดอ่ะ นะ นอกกระจอเป็นหน่อยใหญ่ดอกค่ะ
<laughs>
ไม่ได้ฉีดยาดอกเก็บอยู่นี่เบิด
อืม
<coughs>
โหลดฟังเลยครับพี่น้อง ผมมาอยู่บ้านดูไหมผมบ่อยจักย้อนมากระจอ เพิ่นบอกผมเจ็บมันแลนอ้อมเทียบอยู่มันเป็นจังได๋ย้อนมากระจอนี่มัน บัดเขาเจ้าไปเก็บมานี่พะนะว่าโอ้ยมากระถินบ้านเฮาตัวนี้สนุกว่าตัวกันคักเนาะสนุก ว่าคนตะกอนเขาเจ้าก็เอิ้นมากระจออีหลีนั่นล่ะย้อนมากระจอ
อืม
นี่
สุดยอดเลยเนาะ
แซ่บบ่แซ่บบ่ก้อยปลา
ผักกับผักเงาเดียวมึงเนาะ
<coughs>
เงาเดียวบักไง
ก้อยคงๆอยู่
อืม
แซ่บเด้เนาะ โอ๊ยมื้อนี้รถหนาวแหม
เออ เขาปลาดุกนี่เขามาลาบบ่ มาปล่อยบ่
มันสิเป็นจั่งใดล่ะพ่อใหญ่
ทั้งแซ่บเขาก็นี่
ตัวใหญ่เนาะ
เพิ่งอยู่ตัวกัน เด่นยุบบัวบัวอยู่
เดี๋ยวไปปล่อยน้องถมก็บ่ได้
โว้ย
ปล่อยกับหลายคือเขาแพ้หลายคนเขานั่นหน่อย
ปล่อยมัน ถือดังพอหำปับเลยเหรอ
อัน บ่ อันหมู่เพิ่น อั่น มันสิกินบ่หมู่เพิ่นถกเบ็ดน่ะ
กิน
กิน
ทางเร็วครับ
<laughs> โอ้ ตาเหลือโตนเว้ามาอย่าไป
กับ ไปพ้อกับหมู่ยิงนี่แหล้ว
อืม
อา สิลอยองลงๆเนาะ
มันสิบ่ย้านของมันก็สิลอยไปทั่วที่ของมันน่ะเนาะ
มันบ่ย่านเนี่ย
ลอยไปองค์ลงองค์ลงไปก็ ยิงนั่นแหล้ว มันจะเป็นป่าเขายิงอย่างเดียวนี่
เมื่อสั่นเอาไปแล้ว ก็คือนี่ล่ะ
พ่อใหญ่ ให้ฝนตกให้น้ำหลายหลายเต็มหนองก่อน เราขี่เรือไปไว้กลางหนองเลย
มันจังมีหม่องไอ้หลายมันจังคนจังบ่นั่นเนาะ
อืม อืม อันนี้มันน้ำน้อย
ให้ป้าพื้นขึ้นนะครับ
อืม
แต่ว่าฮอดน้ำหลายมันก็สิ
โอ้หลายปีอยู่ดิ
มันก็สิลึงหนองพอดี
เราขี่เรือไปปล่อยกลางกลาง
ช่วงนี้มัน
ปล่อยเพิ่นก็สิลอยไปคือเก่าตัว
ร้อยก็
หม้องไหนก็ได้เนาะ
ร้อยก็น้ำหลายก็พอได้ลี้คนอยู่ดิ
เออเออ
อืม
น้ำหลายคนก็สิบ่มานั่นน่ะ
โอ้ยบ่มาก็เจ้ามาเลี้ยงอิหยังดอกเป็นภาระเลยบ่
อืม บ่ได้เป็นคือหมาเดะ
บ่มีหยังดอกปลา
อืม บ่ได้อุ้มได้พายแหม
มันปล่อยไปแล้วก็สิไปยังไงอ่ะ มันก็ธรรมชาติมันเนาะ
อืม
แต่มันเป็นแนวหากินของคน
ผมเบิ่งข่าวในโทรทัศน์เขาเจ้าคือว่าจั่งซี้วะ ผมก็แปลกใจอยู่ดิ ว่า ถ้าผู้ใดเอาปลาดุกไปปล่อยวัดจั่งซี้มันบาปบ่นะ
เป็น
ปลาดุกมันเป็นปลามีพิษหรอกมันก็กินหมู่พะนะว่า ฟังไปฟังมาคือข่าวจั่งซี้นะว่า
หาปิ้งไปวัดนะฮะนี่
เออ
<laughs> ปลาดุก
ไอ้หนึ่งเอาปลาไปปล่อยวัด
มีพิษจั่งใด ตอดนั่นติ
แม่นมันมีหยังมันมีพิษเด้มีพิษเด้ปลาไหลปลาดุกอ่ะ
คือว่าจั่งซั้น มันกิน
ไอ้หนึ่งเอาไปปล่อยลง
มันกินหมู่อยู่ติ
อะไรคือยังสาวัดที่บ้านตุ่มนี่มั้ยคือยังน้ำที่ตุ่มตุ่มนี่มั้ย
อา
มันว่าไปสิดอกพอหั่น
อืม
ป่ามันก็ธรรมชาติของมันเนาะ
อืม
อืม
เขาเจ้าเอาไปปล่อยมัน หรือว่าอย่าปล่อยปลาดุกเด้อมันบาปมันมีพิษมีภัยนะ อ๋อ
งูมี
อย่าปล่อยหลายดิมีแต่บักรุ่นสำแขนมาดิ
งูมีเงียงมีหยังมันก็
อืม ก็ฟังไว้ซื่อดอกจักมันสิแม่นบ่แม่นดอก
คันสมมุติว่าเราตัดเหงี่ยงออก เหงี่ยงมันป่งบ่
ปง ขึ้นกับเล็บมือ
อืม
ข้างหลัง
ปลาดุกปลาแยงปลาหยังคือกันหมด คันเราตัดหยังออกนี่มันก็ปงคือเก่าแต่ว่าจะตัดจำ แต่ว่ามันหนองบ้านเฮามันกว้างดีอยู่ดอกคือว่าจะไปอยู่ดอกมีอยู่สามตัวไงเด้อครับพี่น้องจะไปอยู่
ปาด เดี๋ยวพอสามเดี๋ยววันเดี๋ยวตัวเดียว
สามแล้ว
ให้น้ำหลายก่อนจังไปปล่อยมัน
ไงอยู่
อืม
มันจังบ่อื่นหมองอาศัย
น้ำเต็มหนองพู้นแหล้ว
ขา
ถ้าน้ำน้อยมันมันช่วงจ่อโพด
ขาศอกกันเด้อตัว
คนมันหลายคนที่เห็นมันก่อน
หน้าหน้าฝนน่ะคัก คน คนบ่หากินพู้นล่ะ มันหากินบ่ถูกพู้นล่ะ
แต่สิรู้จักกับของอยู่ตัวก่อนไปปล่อยตอนนั้นแม่นบ่
บ่ ปลาเคยอยู่นำคน
และลูกน้องตัวข่อยก็ได้ไปตัวหนึ่งนี่
อืม
เอ้า สี่โลกว่าแม่ปลาดุก มันยิ่งเอาแม่บักปีกไหม
อืม
ที่กายเนี่ยผมได้มองตัวอยู่น้อยเนาะ
มันว่าเอาซึ่งยิงถือมาจังไง จักแล้วผมมันร้อยเองเองเลยมาผมก็ยิงเลยเนาะ <laughs> วีมันปลาคนมาปล่อยเหรอผมก็
เนี่ย
ว่าไง เอา อืม โอ้ย กินได้ปลาเรา
ได้กูอืม กูเห็นนั่นอ่ะ
เพราะว่า
อืม ห่อกินเลย
ตาทับอืม
มันผมจะหัวนี่เนาะ อ๋อ ทำยังไงกวาดตัว
ผักออร์แกนิก
เนี่ยมัน
ตะเกียบ
สลัดออร์แกนิก
ตะกี้ลอยปีไหมเรายังได้ขายดีเนาะบางอย่างเนาะ
อืม
ก็จะซื้อไปแปะสะเนี่ย
เจ้ามันนึงออกขมๆเนี่ย
มันก็หมูยังผักสลัดมันหนึ่งมันก็ขม
อันนั้นสลัด
อืม
ทั้งเดียวมันก็แจ้แมงแจ้ยัง
อันนี้เพิ่นบ่ได้ปลูกใส่ขี้ดิน มันปลูกใส่น้ำใส่กล่องโฟม
อันนี้อันนี้ อันนี้พวกผมเนี่ย
อืม ออร์แกนิก
หมูก็ปลูกน้ำนานทั้งเดียวมันก็แจ้แมง
อันนี้เอิ้นออร์แก
อืม
มัน
นิก
มันปลูกบ่งามบ่อย่างมากมันก็กลายเป็นขมไหมพ่อ
อืม
ถึงต้นขมก็ขมไหม
จังซี่ล่ะทุกมื้อพี่น้อง คนเฮาเพิ่นนี่จักปลูกอยู่ปลูกกิน เนื้อก้อนบักม่วงจังสิได้กินไว้สูงซี่คันบ่ไปหาเก็บบ่
ไอ้ซุมื้อ ปลูกผักซุมื้อนี่คันเป็นวานบ่สูงมันปลูกปลายไม้ <laughs> ซุมื้อนี่ปลูกผักบ่ได้ปลูกใต้ดินเนาะ
พ่อแม่มีลูกหลายคนเนาะตะกี้แม่ซื้อม่วงมาซื้อบาทนึงเนี่ยสามหน่วย ปานแจ่มออกเจ้า
ปาน
เจ้า
ได้แบ่งกันได้กินผู้ละลิ้นน้อยน้อย
อืม
<chuckles>
เจ้าของญาติน้อยๆเจ้าของเอาแจนบาท
อืม แหนอยู่ว่าซั้น
ตัวนายดีที่ก่อนมาเพิ่งทำมา
ปีนี้บักม่วงบ่ได้ขาย
อืม เห็นว่ามันเลือดเท่าแม่รวดไปเก็บบักม่วงอยู่วัดบาทนี่
ซุมื้อบ่ได้ขายซุมันมื้อปีนี้บ่ซุมื้อดอกปีนี้ <laughs> ปีนี้บักม่วงเป็นทุกต้น
ปีกายได้ขายอยู่
ไปขายบ่มีเนาะ
มีไก่มาหลายตัวนี้เป็นประมาณสามสี่หน่วยเนี่ยเอา
ล้นถิ่มแซ่สาดเลยไม่มีคนเก็บ
คือกี่คนกินบักม่วงหน่อยก็คักเด้ มันมันบ่มีบักม่วงใหญ่สิ แต่ว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่ลมมันรู้สึกเท่านี่คือบ่ย้านฮะ
บ่ย้านแล้วหาเก็บบักม่วง
ถือกระต่ายแล่นออกมา กู้ออกมาโนนม่วงพี้แหล้ว
โน่นม่วงลงบ่ม
เออ
อืม
คือบ่ย้านว่าต้นไม้ต้นใดสิหักทับหักปังเด้
มันอันนั้นเด้พอปอมัน
ปา
ตะกี้บักม่วงมันอึดติ
ด แม่นอึดบักม่วงน้อยนี่ละ
เออผู้ใดมีบักม่วงก็ขายเด้
แม่นมีบี้ไปนอนเฝ้าต้นบักม่วงบักม่วงป้อมเฒ่าหมดบ้านมีบักม่วงป้อมเฒ่าผู้เดียวเนาะ บุกยาสูบกับเมาเฒ่านอนหลับนั่นแหละนอนหลับอยู่ข้างต้นม่วงเนาะโตก็ลอยขึ้นข้างเฒ่าก็นอนแล้วเนาะ
อืม ค่ะ
บักม่วงขายบักม่วง
ครับกูดิ
แล้วก็ขายบักแตง
อืม
บักแตงแท้ไหมมันปลูกได้กี่ไหมหาฝนไหมปลูกน้ำโพ้นน้ำไหหน้าไหมมันจะว่าบักแตงแท้
อย่างจริง
เพิ่นเอิ้นแตงไทย
อันนี้
ผมบอกว่าแตงได้
บึงบอนกระตื่นเนาะเขาบ่ใหญ่
อืม
คือยึดเฮานี่ล่ะจ้างคนนั่นคนเขาเจ้าคนคนแปลงจังได๋บ่คือสิหยังคือเป็นล็อกเด้
จ้ะ
คนเป็นร่องเลย
ล็อกละเจ็ดสิบบาท
หาบเอาเอากี้หาบมาเด้
ทรมานคัก ลำบากคัก ก็สิบ่ทรมานดอกลำบาก
ว่าเจ็ดสิบบาทบ่เงินหน่อยเด้อแม่นบ่กว้างเม็ดยาวเม็ด
โอ้ยเจ็ดสิบบาทตะกี้มัน
เออกว้างเม็ดยาวเม็ดไหม
นะเจ็ดสิบบาทตะกี้ไปฮอดกรุงเทพฯพุ่นนี่พอ
โอ้ยโอ้ยก่อนเยี่ยมเลยค่ารถไปกรุงเทพเสียห้าสิบบาทนึง
อืม
อา แซ่บ
เป็นฮือหนองแล้วไหมบึงบึงบอนกับบึงสิมเนี่ยบางเหียนมันเป็นหนองออมบ้านเนาะนี่อยู่หาหนองพุ่นอ่ะ
แม่นบ้านบ้าน
เว้ยบัดนี้
บ้านว่าปอมันก็น้องอ้อมบ้านเนาะ
มันเสมออึงออกป่ะเนี่ยโอ้ย
ออกมาทางบ้านใหม่ก็มีอีกเนาะ
แม่นอ้อมเลยดิอ้อมหมดเลยบึงว่าบึงบ้านบึงสิม
แบบเป็นไง
สาแก้วหนองน้ำผาดอ้อมบ้านเลยแต่มันจะมีภูหินมันคู่หนึ่งอยู่
อืม บักเขือขึ้นนำมาแล้วคือบ่กิน
เดี๋ยวขึ้นก็หน่อยลงหน่อยลงจังเป็นได้หรอก
เอ้า ต้นมันเฒ่าแล้วเนาะ
มันต้นมันเฒ่า
ไม่จังไดวะ
ตัดงาออกมานี่พอมันปงไหมหนีบหนีบหนีบงาออกหนีบงาออกให้มันปงมาไหม
จักแล้ว เพื่อพอดีกันนี่กินคำหน่วยเลยหน่วยสุกแล้วก็ได้
หนีบงามันอ่อนมันปงไหม
อืมไว้ปลูกอยู่บ้านปลูกสามเที่ยบ่ได้กินจักเที่ยมันไม่ต้องมาปลูกอยู่นี่ต้นเดียวได้กินเลย
ได้กินจั่งใด ต้นถ่อนิ้วมือนี่คนก็ไปเก็บ ตื่นขึ้นมาไปริเบิดเนาะ
มันอยู่ใกล้คนเนาะจังไดดอกเขาเจ้าว่าปลูกนี่ถ้าไปกินอย่างเดียวเลยดิมันก็เลยนายปลูกหัวตะไคร้ไปอ้อมเราอยู่พี่น้องเอ้ยบ่ไปลกเอาซื้อดิเอาตีนเหยียบเหยียบมัน
ตะกี้ ตะกี้ผักติ๋วบ้านเฮามันบ่ขายหลายพอ
บ่มีดิ
ให้มันยินข่าวว่ากงผู้ใดมีทางใดทางไหนมันไปเอาดิ
อืม
ปลูกตะไคร้ไว้
เราไปกินซื่อๆก็บ่ว่าดอก
เพิ่นบอกอั่น เพิ่นบอกเด็กน้อยไปเอาเด็กน้อยมันก็บ่เป็นเนาะ
อืม
มันเหยียบแหมพ่อสุก มันเหยียบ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 ลงให้มันเหลือแต่กลางแล้วมันเอาเสียมก่นจั่งซี้เลยแหม <laughs> เหยียบกรอบกรอบลงไปแบบมันเป็นใบอั่น ปูลงเนาะเหยียบเหยียบลงแล้วบัดนี้ เอาเสียมก่นหม้องกลางแหมสับเลยแหม
มัน
ว้ายว่ะ
มาหาก็ทีละงาตีน้อยจักหน่อยมันบ่จักเนาะ
เออ อืม อืม ก็แล้วโอ๊ย กินเที่ยเดียวเบิดเลย
ยอดก็กินยังมีแต่ยอดนี่ไงวะ
มันก็บ่ได้สร้างพี่สร้างน้องดอกเพราะว่า กินชิบหายโพดผมเลยเซาปลูก บ่มันกินซื่อเดะบัดนี้ เขาเจ้าไปใส่ร้านปลาไหลได้ เปียวตะไคร้เฮามัดใส่ปลาไหลไปอั่นไปขายไหม
อืม
ขายแล้วอั่นแกมหัวตะไคร้พร้อมเนื้อสาไปต้มบ่นะแม่นนะว่า <coughs> เศร้าเลยผม คือนี้เราบ่มีของกินนะครับพี่น้องมีบักพร้าวบ่ทันแก่ แก่มากกับ มันก็บ่สูงเนาะบ่ได้อยากเดี๋ยวเห็นก็คันอยากกินก็ไปปิดกินมันก็หมดไปนั่นนี่เด้
อืมพอแล้วเนี่ย
อยู่ตาคายไปล้อมล็อกกุญแจพร้อม
โอ้โห
เอามันจะสวมจะห้าเมตรสิบเมตร <laughs>
ใหญ่ เดี๋ยวนี้ใหญ่บ่ได้เลยบัก
เฮ็ดเฮ็ด
บักพร้าวใหญ่บ่ได้เลย
เฮ็ดบ่ได้เด้ปลาดุก
มันเอาไปหยังมันบ่ทันแก่มันก็กินบ่ได้เอา
โอ้ยแต่มีน้ำเขาก็กินซื่อเนาะ
มันว่าได้เอาไปซื่อ
อืม คือว่าคันเฮาเห็นจั่งซั้นคือคน ใจแคบใจหยังเขาโพดก็
เอาแม่ละพอเสียว่ามันสิได้เป็นหน่วยเอาไว้
ผมก็บ่กล้า
แต่มันสิได้เป็นหน่วยเอาไว้หั่นล่ะไผกินไก่เพิ่นกินโลดเออ
โอ้หลายหลายปีอยู่ดิ
พู้นแหล้วบัดมันขึ้นสูงสูงพู้นล่ะจั่งสิกินได้
มันบ่คือปลูกผักปลูกแตงเด้
ผมมาในใจผมนี่ผมบ่น่าปลูกของหันเลย บ่ตั้งใจปลูกเด้เพราะว่า
เฮ็ด มันเป็น
เห็นมันหล่น ของใบไหมมันหล่น
มันหล่นแล้วมันเป็นนอติบัดนี้
ของแม่ท้องดีเขานั่นล่ะ
ฝังไว้ติไป
แม่ท้องอินนั่นล่ะ มันเป็นนอขึ้น
แต่มันเป็นหน่อแล้วไปปลูก
พอได้ไปฝังไว้ซื่อๆนี่มันติดขึ้นมาคักเลยบ่า เอ้า ก็เลยว่าตัวก็สำคัญอยู่ตัวมือนี่น่ะปลูกมึงเลยได้กินอันนั้นเนาะซั่นว่า
มะพร้าวมันก็ปลูกง่ายเนาะ
โอ้ ถ้าบ่คิดว่ามันจะได้กินเด้อ
เอาฝังถิ่มไว้
ทำไงพ่อใหญ่ เอา
ฝังถิ่มลืมไว้มันก็ได้ดีกว่า
เกิดจังวะ
บัดเราปลูกอีหลีมัน มันบ่ขึ้นให้แหม
บ่ใส่ใจกับผมเลยนี่ปลูกเล่นซื่อนี่บ่ว่าจะเอาจักเทื่อนี่นะ มันนี่ติดขึ้นเอาติดขึ้นเอากันตัวซั่นว่า นี่
เออ เป็นจั่งใดพ่อสุกแซ่บบ่
แซ่บ
อืม เฮ็ดจั่งซี้เด้อบ้านเรา
เนาะ
แม่น
เดี๋ยวไปซื้อมาลาบอยู่จักมืออยู่
อืม
เขียนตัวโก้
เฮ็ดจั่งซี้แซ่บ
นี่บ้านก็ ตัวละสามสิบบาทนี่ซ้ำนี่
อืม
สามสิบห้า
อืม
สามสิบห้าบาทครับตอนเป็นขาย
โอ้ แซ่บพ่อใหญ่เอาเราบัด
ตัวหนึ่งแซ่บ
แซ่บ ใส่บักม่วง อั่น น้อยเราสิหอม
อืม มองหน่อยดิบ
เออ สิหอม
มันอยากไว้เหรอดิ มันสุกเด้อ
เดี๋ยวแต่หน่วยสุก <chuckles> อั่นไป
อืม
บ่สุกก็
เก็บนำก็บ่ทัน ได้มื้อเช้าได้หน่วยเดียว
บ่สุกมันก็เหลียงก็เฮิมแล้วครับผม
อืม
นั่น บักมุงน้อยแซ่บที่สุดนี่คือ คือบ่ทันให้เขาแกน
อืม เอาพ่อใหญ่เรา แต่กี้หน่วยน้อยน้อยโตฝ่ามือเนาะ เราปาด
เออ
น้ำโปรตีน
ปาด
แม่น
ครับผมเมื่อเขาเขา
อืม
ตัดแล้วเขาทาพาลงใส่น้ำแล้วก็
อืม คุยปลาแดกโหน่งไหม
แม่น
<chuckles> แต่ปลาแดก
ก็ไปแจ่วหวานๆขึ้น
ปลาแดกเหม็นเราแต่กี้ โอ๊ย แซ่บคัก
เอาครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ ก็บอกนุ่งห้องหมดกัน แนวใดมันบอกบ่ ถึกพี่ถึงน้องว่าผิดหูผิดใจจังซี่ก็ผมก็ขอโทษขออภัยเด้อครับทั้งพ่อสุขทั้งแม่ท้องทั้งแม่หมูโยนละ อืมเฮากินข้าวกินน้ำแล้วก็สิไปทางไหนจังค่อยติดตามกันหนึ่งเด้อครับ ขอให้เพื่อพ่อแม่พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนนะครับ มันก็เข้ามาเดือนเก้าเดือนสิบแล้วอีกบ่โดนก็ว่าปีใหม่อีกขอให้โชคดีมีเงินมีทองหลายๆทุกผู้ทุกคนเด้อครับสำหรับคลิปนี้ ที่ทำมาเกิดของสิเก่าเขาว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ